ป๋องแป๋งติดจอนี่เป็นยังไง ปู่ย่าอะไรคะ
กูจะยาบทให้ฟองแบง อันนี้เลยจะเลย
ค่ะ
นี่เลยอ่ะ
คุณตาคุณยายค่ะ คุณยายนั่นน่ะ แล้วหน้านี้เขาบอกว่าอะไร
คุณจะกับใจ
อ่ะอันนี้หน้านี้เขาว่าอะไรคะ มือถือเป็นไงคะ
คุณชีทีวี
อ่ะ
ไม่ได้ลงแล ด้วย จบกันไป เดิ
เสีย
น
ศีลธรรมเว้าแหว่งเติมแต่งกันไป ถูกต้องค่ะ แล้วนี่อะไรคะ
ไปร้านอาหารรอร้านไม่ไหว
อ่ะ อืม
ก็เดินเราไปถึงแล้วเล่น
อืมงานนี้ล่ะ ติด
เดี๋ยวเจนดูดับเดี๋ยวก็ไม่พัง เดี๋ยวเจนดูดับ
แล้วปวดหัวเป็นไงคะ
ไม่ จีเจ
อันนี้อะไรคะ ติดเกมหนุบหนับอะไรนะ เอาใหม่สิคะ
เดี๋ยวเจนดูดับเดี๋ยวก็ไม่พัง
แล้วเป็นไงคะ ถ้าติดเกมหนุบหนับทำให้รู้สึกเป็นไงคะ
พัง
ปวดหัวใช่ไหม
ผู้ดังช้างลังดับจ้า
อืม ปวดหัวมึนจังทั้งยังหลับยาก แล้วนี่ล่ะคะ ก้มหน้าเลยคะ
เกม
ก้มหน้ากดเกม
เล่นเบ
หืม
มว่าไม่อยากสื่อสาร
อืม ไม่อยากสื่อสารเลย
นี่
อย่างนี้ด้วย
นี่เป็นคนเล่นเจ็บ
ค่ะ